Honda CR-V 2.4 EL ตัวท็อปครับ ปี 2022 นะ minor แล้ว น่าใช้ไหมดูกันเลยนะครับผมตัวนี้ 769,000 บาทครับ จากราคาออก 5 นะตีซะเกือบเกือบล้าน6เลยคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่ตัว Minor Change รุ่นนี้นะครับ มอบให้นั่นก็คือในเรื่องของการขับขี่เรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็ประสบการณ์นะครับผมด้านบนนี้ให้เป็นหลังคา sunroof panoramic มาให้รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะจ๊ะ หน้าตาสวยเลยนะครับผมกระจังได้เป็นแบบรังผึ้งแล้วนะ ไฟหน้า Full LED เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวของสีน้ำเงินเฉดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับในตัว Minor นะ ตัวล้อก็ได้เป็นล้อแบบซากุระนะครับผมสวยดูดีเลยส่วนของด้านในนะครับผมก็มาในโทนของสีดำเหมือนเดิมนะครับใส่ตัว insert ลายไม้มาให้ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวของ Wireless Charge นั่นเอง แล้วก็ส่วนของ USB ก็เพิ่มมาให้อีกนะครับแหมชาร์จกันได้เยอะๆเลยนะตอนนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับผมก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะสภาพสวยสะอาดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมได้เป็นตัว multifunction มาให้สภาพหนังสวยจัดๆเลยครับ แชร์ความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับตัว Minor Change และก่อน Minor Change นะครับเล่นตัวไหนกันดี หรือถ้าสนใจคันนี้ก็พิมพ์ด้านล่างเข้ามาว่าสนใจครับ อยากให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปครับ แล้วเราก็บอกว่าก่อน change เราก็มีหลัง change เราก็มีมาเทียบที่นี่เถอะโตโต้คาร์ครับ